You know I still love you, baby. And it'll never change.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุดมพร สำราญจิตต์ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยรังสิตคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, nobody, nobody.
ความใฝ่ฝันของพลอยนะคะนั่นก็คือการได้เข้าร่วมอบรม MANGO TV ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งพลอยก็หวังว่าเมื่อพลอยได้เข้าอบรมในครั้งนี้แล้วนั้นนะคะพลอยจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้นะคะ เพื่อมาใช้ในอนาคตเพื่อได้เป็นนักสื่อสารที่ดี เพื่อได้เป็นนักสื่อสารที่ดี เพื่อได้เป็นนักสื่อสารที่ดี
เพื่อได้เป็นนักศึกษา ที่ดี
นะคะ เป็นนักสื่อสารมวลชนที่ดีนะคะ ส่วนความสามารถพิเศษของพลอยนะคะนั่นก็คือการเล่นดนตรีค่ะพลอยสามารถเล่นแซกโซโฟนได้ค่ะ โดยพลอยนะคะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะเข้าร่วมกับโรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะ โดยแข่งขันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ยังไงก็ฝาก MANGO TV ช่วยคัดเลือกพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Nobody, nobody, nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 좋은데 난 행복한데.